ก็ไม่บังนะ
สบายดีด้วย
ค่ะ
อ่ะเบลล่าจ๋ามาชมชิ้นโชว์คอลเลคชันใหม่เป็นยังไงบ้างวันนี้
ใช่ค่ะเป็นเอ่อคือจะบอกว่าเบลเป็นคนที่ชอบเรื่องของงานศิลปะอยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยไปที่สวนของคุณโคลดโมนีด้วยค่ะแล้ววันนี้ทางแบรนด์ได้เอาคอลเลกชันนะคะที่มาผสมผสานกับความเป็นศิลปะของคุณโคลดโมนีมารู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราได้สวมใส่ศิลปะอยู่บนตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีหลายแบบให้เลือกแล้วก็เป็นสีโทนที่เราชอบเลยค่ะก็รู้สึกถูกใจมากเลยค่ะ
มีชุดไหนที่แบบเอ้ยเราเห็นแล้วเราเอ้ยเราว้าวเราอยากใส่บ้างอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
เอ่มความจริงชุดที่เป็น total look เป็น dress อะค่ะที่เป็นสีพาสเทลทั้งชุดก็สวยนะคะหรือว่าจะเป็นชุดที่ใส่อยู่ก็ชอบค่ะรู้สึกว่ามันมีความแบบเท่ๆอยู่อย่างเงี้ยแบบผสมกันข้างล่างจะมีความเออลายจะอยู่ข้างล่างค่ะข้างบนจะเป็นเชิ้ตค่ะ
อ่า ชุดนี้คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเหมาะกับเราเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะชุดที่เบลล่าใส่
ก็ ก็ชอบเลยค่ะเพราะว่ามัน มันไม่มันไม่เขาเรียกว่ามันแบบมันไม่ได้หวานซะจนแบบเกินไปอย่างนี้มันจะยังมีความแบบเอ้ยเท่ๆแล้วก็ดู casual ด้วยใส่เป็นตอนกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าแบรนด์นี้มันมีเสน่ห์ตรงไหนอะคะเบลล่าที่เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องมีในตู้นะ
เอ่ม คือความจริงแล้วเบลได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะก็คราวที่แล้วก็เป็น White Lotus ก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วด้วยแล้วมาคราวนี้ก็ชอบอีกค่ะก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้ก็ทำหลายอย่างที่เราถูกใจอยู่นะคะ
อ่าสาวแฟร์อย่างเรา
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะหวังว่าหลายๆคนคงจะถูกใจค่ะทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยค่ะ
อ่ะ เจอเบลก็ต้องคุยเรื่องทำบุญ
เอ๊ะมีทำบุญอะไรอีกคะ
ทำบุญ นะทำบุญอีกแล้วอันนี้ก็คือเราก็ยังทุกครั้งที่ว่างก็คือต้อง ไปให้เออต้องเข้าวัดเลยใช่ไหมคะ
ยังนึกไม่ออกเลยว่าล่าสุดคืออะไรอ๋อมีไปฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะแบบวันแม่ประมาณเนี้ยค่ะอืมแต่ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็ได้ทำแต่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยว่างแล้วจะต้องไปต้องไปอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ค่ะช่วงนี้ก็หันมาเป็นเรื่องของการแบบปฏิบัติมากขึ้นซะมากกว่า
เพราะตอนนี้ก็คือเบลก็ยังทำทุกอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเรื่องบุญ
เอิมก็อย่างที่บอกค่ะตามโอกาสตามวาระโอกาสด้วยค่ะ
เพราะว่าต้องต้องต้องขออนุญาตถามเลยเพราะว่าแบบตอนนี้วิกฤตศรัทธาเรื่องพระสงฆ์เรื่องวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแรงตัวเบลมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่พี่เบลชอบทำบุญเงินสด
ก็
กับวัดอะไรอย่างเงี้ย
บริจาค
<laughs> ก็คืออย่างครูบาอาจารย์ที่ที่เคยแบบเคยสอนเบลอย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดที่ตัวพระอย่ายึดติดที่ตัวบุคคลแต่ว่าให้ยึดติดที่เรื่องธรรมะหรือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะคือเบลเอออย่างที่บอกว่าคือเหมือนแบบ ถ้าใครที่จะสะดวกจะทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะซึ่งก่อนหน้านี้คือเบลอะก็คือสะดวกทำแบบนี้แล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลอะได้สละอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เบลได้รับแล้วค่ะคือการได้ได้สละได้ได้สละทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกไม่ยึดติดกับทรัพย์ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะก็แต่อย่างที่บอกก็อย่างช่วงนี้ก็คือหันมาทำในเรื่องของงานปฏิบัติให้มากขึ้นความจริงการปฏิบัติอ่ะคือคือเรื่องทั้งการจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าวิปัสสนาอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นบุญที่ยั่งยืนเป็นบุญที่เราได้รับและเห็นผลในทันทีอะค่ะเราจะได้รับการเห็นผลแบบทางด้านจิตใจในทันทีด้วยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใครที่เหมือนรู้สึกผิดหวังหรือว่าหมดศรัทธาอย่างเงี้ยเบลอยากให้ลองลองหันกลับมาลองแบบปฏิบัติดูอะค่ะลองลองเปลี่ยนแนวคิดในในเรื่องนี้ดูอาจจะ คุณก็ไม่ต้องไปทำบุญหรืออะไรที่คุณแบบไม่สบายใจก็ได้แต่ว่ายังไงอะการปฏิบัติกับตัวเองหรือว่าวิปัสสนาอย่างเงี้ยได้บุญทางใจแน่นอนนะคะ
อย่างส่วนใหญ่พี่เบลจะทำบุญกับพระกับวัดนะคะพอมันมีข่าวแบบนี้มันทำให้พี่เบลแบบหมดศรัทธา
แต่ว่าก็จะมีอีกมุมหนึ่ง
คือความจริงแล้วเบลอะทำบุญทุกรูปแบบนะคะเบลไม่ได้ทำแค่ที่วัดอย่างเดียวก็จะทำทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับหลายอย่างสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือทำทำครบหมดเลยค่ะวัดก็คือเป็นเป็นแค่อีกหนึ่ง part หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้อยู่ต่อไปให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเหตุผลอะไรที่พี่เบลเลือกทำบุญด้วยเงินสด
เอ่อเรื่องเงินสดมันทำไมหรอ เอ่อ ความจริงแล้วมันลงด้วยอะไรก็ได้แหละจะด้วยแรงก็ได้ด้วยศรัทธาอนุโมทนาก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเออเรามีเรามีกำลังในตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำอาจจะทุกคนเห็นว่าอาจจะมากหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเบลก็แยกแยะเรื่องนี้ใช่ไหมหมายความว่าเราก็ไม่ได้เสื่อมศรัทธาจนเลิกทำกับวัดเริ่มเลิกทำบุญกับพระอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะแต่ว่าก็ยอมรับจริงๆว่าอาจจะต้องเหมือนก็เช็คให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไตร่ตรองให้มากขึ้นใช่ทีนี้มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งพระดีๆก็มีวัดดีๆก็มีแต่ก็ว่ากลายว่าโดนผลกระทบหมด เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเบลเห็นใจพระ
อืม ก็น่าเห็นใจพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะก็เบลเห็นเหมือนครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนเยอะมากวัดบางวัดในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะวัดป่าเขาจะเป็นศูนย์กลางเลยในการเหมือนกระจายความช่วยเหลือไปสู่ชุมชนเพราะว่าการเหมือนจะต้องรอในเรื่องของอะไรคือชาวบ้านนะขอวัดขอวัดง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งทางวัดก็คือจะกระจายแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปอันนี้ก็ถ้าเราเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือได้อันนี้ก็เบลก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้แค่จบที่การทำบุญให้เงินแบบหรือให้วัดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้กระจายไปสู่ชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหลายคนก็มีแบบในมุมที่ว่าอ่ะบุญมันจบที่เราทำแล้วแหละจิตมันจบตรงนั้นส่วนใครจะไปทำอะไรต่อก็เป็นกรรมของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเบลเบลเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม
อืม เบลก็มองแบบเดียวกันค่ะเบลก็เชื่อในเอ่อเจตนาของตัวเองเรามีเจตนาแบบไหนแล้วเราเราทำออกไป แล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเรายังแบบเหมือนยึดติดว่าเฮ้ยทำไปแล้วแบบเหมือนเงินจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็ทำไประแวงไปอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคือถ้าเอิม แต่ก็แต่ก็ต้องดูดีๆแหละค่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะอืมยิ่งทุกวันนี้ก็โลกมันอาจจะเปลี่ยนไปหรืออะไรโบก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องช่วยบริจาคของจำเป็นให้พี่ๆทหารชายแดนที่เราก็เพิ่งทำมาใช่ค่ะเป็นไงบ้างความตั้งใจนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็เออเหมือนเดิมค่ะอย่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะคือรู้สึกว่าเราก็มีเราก็มีกำลังแล้วก็ อยากจะเราเห็นแล้วเราทนไม่ได้ <laughs> เราเราแบบอยากจะช่วยในส่วนไหนที่แบบเราสามารถช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเหมือนหาของจำเป็นให้กับพี่ๆทหารหรือว่าส่งขนมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีโครงการสำหรับอันนี้คือเป็นแบบพี่ๆที่รู้จักเขาทำแล้วเดี๋ยวเบลอาจจะไปช่วยนะคะคือเออไปช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องเด็กสตรีที่หรือว่าคนชราที่เขาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักแล้วก็ไม่มีหนทางในการเอ่อจะ ในส่งตัวเองในเรื่องของการเรียนหรือว่าไม่มีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีโครงการต่อไปค่ะ
เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะรันหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็เออเป็นเป็นส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบไปช่วยรณรงค์ค่ะ
ถ้าใครอยากร่วมด้วยช่วยกันต้องยังไงหรือว่ารอเดี๋ยวเราอัปเดตให้อีกทีนึง
เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอออกมาอีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบลล่าจ๋า
เป็น
เบลล่า
อ๋อ
ล่าสุดพี่ดิวชมว่าแบบว่าเบลล่าก็ยังรัก
ลืม
support อยู่หลังจากที่ไปร่วมงานกับคุณพ่อ
อ๋อ ค่ะตอนแรกเนึกว่าพี่ดิวช่องสามค่ะ อ๋อค่ะเอิมคือรู้จักกันมาตั้งแต่เบลเล่นละครแบบเข้าวงการแรกๆเลยค่ะคือดิวดีกับเบลมาเสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มีการเหมือนได้ได้คุยกันเรื่อยๆหรือว่าได้ได้เจอกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ในวันที่คนสูญเสีย ก็ต้องการกำลังใจแล้วเบลก็เบลก็อยากไปให้กำลังใจค่ะ
มีการพูดคุยให้กำลังใจยังไงกันบ้างคะกับพี่ดิว
วันนั้น
ก็ก็บอกว่าเออแบบเก่งมากคือเขาก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าดิวก็แบบกลัวร้องไห้แบบไม่เอาอย่าพูดเดี๋ยวร้อง
ในภาพยนตร์วันนั้นนะพอ
เหมือนตัวเขาเองการกลับมาครั้งเนี้ยเขาก็กลัวการต้อนรับที่แบบว่าไม่มีแต่ว่าเขาก็ได้กำลังใจดีๆจากหลายคนที่บอกว่าดีใจที่แบบว่าคนไทยยังไม่ทิ้งเขาแล้วก็แบบว่าเพื่อนในวงการก็ยังรัก
ให้โอกาส
อืมค่ะก็ก็ดีใจกับเขาด้วยล่ะค่ะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่ดีสำหรับเขาด้วยค่ะ
พี่เบลช่วยเล่าวินาทีตอนที่เราไปถึงร้านแล้วก็ที่ดิวเขาวิ่งมากอดพี่เบลให้หน่อยให้ฟัง
อ๋อก็ไม่ได้มี moment อะไรเลยค่ะก็ก็ก็ทักทายปกติค่ะแล้วก็ได้เจอน้องไซรัสค่ะ
น้องไซรัสเป็นยังไงบ้างครับพี่เบล
น่ารักพูดเก่ง ค่ะก็ ยอมให้อุ้มก็นั่นแหละค่ะก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีของเขาแหละอืม
อันนี้เราไม่ได้เจอกันนานหรือยังคะกับดิว
เอ่มก็สักเออเป็นปีสองปีเหมือนกันค่ะใช่ส่วนมากก็จะแบบ เคลียร์ในไดในไดเรกนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่เบลเปิดร้านดิวก็คือมา มาช่วย support เบลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนการกลับมาครั้งนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองด้วยการขายของเรามีแบบจะสนับสนุนเขาไหมคะ
อ๋ออันนี้ ขายของอะไรนะคะ
ขายของไลฟ์สดนะคะ
อ๋อ พอดีไม่ค่อยได้เล่นค่ะเลยไม่ทราบค่ะแต่ก็เออแบบเป็นกำลังใจให้ใช่ใช่ค่ะ
เขาสนับสนุน
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเบลจ๋า